หลังจากที่หนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์แต่งงานกับภรรยาคนสวยสาววิกกี้อย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา ล่าสุดนะคะก็เชื่อว่าหลายๆคนจับตารอคอยว่านางเอกสาวเบลล่าราณีเคลื่อนไหวอะไรหรือไม่ หลังจากที่อดีตคนรักอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์แต่งงาน โดยโพสต์ล่าสุดของสาวเบลล่าได้ออกมาโพสต์รูปภาพพร้อมข้อความระบุเอาไว้ว่า ตื่นเต้นจังหนังจะเข้าอาทิตย์หน้าแล้ว ไหนใครรอดูกันบ้างคะ แฮชแท็กบุพเพสันนิวาสสอง ซึ่งงานนี้นะคะก็มีนางเอกร่วมช่องอย่างแต้วณฐพร ก็ได้เข้ามาส่งคอมเมนต์เป็นรูปอีโมจิยกมือคารวะอีกด้วย ซึ่งงานนี้นะคะก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายสำหรับโพสต์นี้ของนางเอกสาวเบลล่า